อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคมนะครับ อากาศโดยรวมก็ถือว่าไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ แถวบ้านผมนะครับ แต่ว่า ก็ต้องลองเช็คดูว่ามีฝุ่นเยอะหรือเปล่า ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันมาอีกแล้วนะครับ ทั้งโควิดทั้ง พี เอ็ม นะครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวกัน นี่ก็เพิ่งไปเดินนะครับ ออกกำลังกายโดยการเดิน แล้วก็รับแสงแดดซะหน่อยตอนเช้าวันละสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่เมื่อเช้าผมไปเดินมาสักประมาณชั่วโมงกว่านะครับ นะครับ ก็เดินได้หลายกิโลเลยนะครับ ชั่วโมงครึ่งกับสองชั่วโมงนะครับ เดินมาก็ ห้าหก โลเนี่ยอย่างนี้ต้องได้นะครับ ก็เป็นการออกกำลังกายเพื่อให้กระดูกแข็งแรงด้วย แล้วก็ได้รับวิตามินดีจากแสงแดดด้วยนะครับ คราวนี้ครับก็ มาอยู่ในช่วงนะครับคีโตจีง่ายๆสไตล์หมอท๊อปเช่นเดิมนะครับ วันนี้ครับเพลินว่ามี เรื่องน่าสนใจนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมนั่นเองนะครับว่า สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่ท่านจะทานอาหารเสริม เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยถือว่า อาจจะเกิดอันตรายได้ โดยเฉพาะอาหารเสริมลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่าอาหารเสริมจริงๆมันมีเยอะแยะนะครับ และอาหารเสริมที่ยอดฮิตเลยนะครับ ขายดิบขายดีมากๆนะครับ อ่า ก็คืออาหารเสริมลดน้ำหนักนั่นเองนะครับ คือยี่ห้อไหนอันนี้ผมคงไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เพราะว่ามันมีหลากหลายยี่ห้อนะฮะ ดีไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมไม่เคยทานนะครับ คืองี้ครับ ในอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ย เผอิญว่ามี เคสนะครับ ก็คือเพื่อนๆที่อยู่ใน วี ไอ พี Club ของผมนะครับ พันกว่าคนเนี่ยนะครับ ก็มีหลายๆท่านในนั้นนะครับ เคยทานอาหารเสริมมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ไหว เกิดอาการที่เขาเรียกว่าไม่ไหวข้อแรกคือเงินหมดไม่ไหว เพราะว่ามันแพงเหลือเกินนะครับ อันที่สองก็คือว่าเออทานช่วงแรกน้ำหนักลด แต่พอ พอไปสักพักหนึ่งสัก สองสาม เดือนเออน้ำหนักนิ่งอีกแล้ว น้ำหนักนิ่งอีกแล้ว แล้วก็ ก็ต้องไปหาอาหารเสริมอย่างอื่นมาทานเรื่อยๆทานเรื่อยๆนะครับ หรือว่าทานอาหารเสริมเพิ่มแล้วก็ลดอาหารหลักลงนะครับ สักพักก็น้ำหนักนิ่งอีกแล้ว ไอ้น้ำหนักนิ่งไม่เท่าไหร่ครับ มีอยู่หลายท่านเลยครับ บอกว่าพอทานมาหลายปีเนี่ย จากปกติเนี่ย ที่ไปตรวจค่าน้ำตาลในเลือดเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย หลังๆน้ำตาลในเลือดเริ่มดูแบบคล้ายๆจะเป็นเบาหวานนะครับ คล้ายๆจะเป็นเบาหวานนะครับ ซึ่งมีหลายท่านเลย ต้องบอกเลยฮะ จุดนี้อันตรายมากๆเพราะว่างี้ครับ ตัวอาหารเสริมเนี่ยนะครับ ที่เราทานบ่อยๆเนี่ย ก็ต้องดูว่าในอาหารเสริมนั้นเนี่ยมีสารที่กระตุ้นอินซูลินบ่อยหรือเปล่า เช่น ถ้ามันเป็นผงโปรตีนชงนะครับ เป็นผงโปรตีนเนี่ย เป็นพวกกลุ่มเวย์โปรตีนเนี่ย คือถ้าท่านทานเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อทานพร้อมมื้ออาหาร แบบนี้มันไม่ค่อยกระตุ้นอินซูลินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า glycemic index เนี่ยอ่ามันจะแบบผสมผสานไปหลายอย่างอ่ะ มันจะไม่ค่อยกระตุ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดท่านทานเดี่ยวๆเลย glycemic index สูงมากนะครับ เกือบร้อยอ่ะ คือดูดกินปุ๊บดูดซึมปั๊บเลย ข้อดีคือดูดซึมเร็ว ข้อเสียคือดูดซึมเร็วเหมือนกันนะครับ คืออินซูลินของท่านเนี่ยจะพุ่งเลย แล้วสักพักหนึ่งท่านจะดื้ออินซูลิน ทานสัก สองสาม เดือนเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ถ้าทานสักอ่าครึ่งปีปีนึงนะครับ แล้วก็เริ่มทานหลายๆ แบบนานๆอ่ะ แบบนี้อาจจะเกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ยังไม่พอนะครับในในกลุ่มพวกอาหารเสริมเนี่ยเราต้องดูว่ามีน้ำตาล นะครับพวกแบบสารทดแทนความหวานเช่นกลุ่มพวกซูคราโลสแอสปาร์แตมอะไรพวกนี้หรือเปล่าพวกนี้เนี่ยกระตุ้นอินซูลินสูงมากเลยนะครับแม้จะแทบไม่มีแคลอรี่เลยแต่ว่ากระตุ้นอินซูลินเหมือนน้ำตาลเพราะนั้นกระตุ้นบ่อยๆอย่างนี้นะครับเสี่ยงเบาหวานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ค่อยแนะนำนะครับโดยส่วนตัวนะครับไม่แนะนำแล้วก็ นักเรียนในคลาสที่ผมดูแลอยู่ผมให้เลิกทานทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็น้ำหนักลดลง ห้าโลสิบโลบอกว่าโอ้โหโชคดีมากไม่ต้องทานอาหารเสริมอีกแล้วตลอดชีวิตนะฮะก็ยินดีด้วยกับทุกๆท่านนะครับที่ไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริมนะครับเพราะว่าอาหารเสริมเนี่ยผมไม่ได้ต่อต้านนะครับแต่ผมแนะนำสำหรับผู้ป่วยที่ทานไม่ได้มากกว่าหรือว่าคนที่แบบระบบย่อยอาหารไม่ดีมากกว่าถ้าเป็นคนปกติผมว่าอาหารเสริมเนี่ยมันเอาไว้เสริมเมื่อท่านขาดนะครับแล้วก็สารอาหารบางบางคนบอกสารอาหารเสริมดีมากเลยผมบอกว่าสารอาหารเสริมที่ดีมากๆนะครับอยู่ในอาหารที่เราหาได้ตามท้องตลาดนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ปลานะครับ เยอะแยะนะครับก็หาได้ตามท้องตลาดนะเขาสกัดออกมานะครับถ้าท่านกินของธรรมชาติได้ท่านจะไปกินของปรุงแต่งทำไมเนาะแปลกๆนะครับแต่ก็แล้วแต่นะฮะอันนี้เราคงไม่บังคับใครนะครับแต่ถ้าเกิด อยากมีสุขภาพดีนะครับผมก็แนะนำแบบนี้แล้วกันว่าถ้าเราทานอาหารธรรมชาติได้ก็ทานอาหารธรรมชาติก่อนครับโอเคครับสำหรับชาวคีโตชาวโลคาร์บชาว ไอ เอฟ นะครับลุยไปด้วยกันนะครับอย่าลืมครับแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรสู้ๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่าคราวนี้ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจคอร์ส Ketogenic Diet for New Life นะครับสุขภาพดีตลอดชีวิตแล้วก็หุ่นดีตลอดชีวิตด้วยนะครับด้วย Ketogenic Diet เนี่ยแหละครับแบบง่ายๆสบายๆชิลๆเลยครับก็มีเพื่อนๆนะฮะเกือบพันคนแล้วนะครับก็ happy กันมากๆที่อยู่ในคลาสนะครับลุยกันมาแบบเขาเรียกว่ามีสุขภาพดีพร้อมหุ่นดีไปด้วยกันนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดไปให้ท่านในทันทีนะครับส่วนใครบอกว่าเออ ไม่ค่อยกล้าที่จะทาน ketogenic อะแต่ว่าอยากจะลดน้ำหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากที่จะได้หุ่นดีเหมือนกันแล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนะครับก็มีคอร์สนะครับที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะครับก็คือทำให้ระบบเผาผลาญของเรานั้นยืดหยุ่นเรียกว่า metabolic flexibility นั่นเองซึ่งก็เหมาะกับผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าไตเสื่อมระยะต้นนะครับซึ่งค่าไตไม่ได้แย่มากนะก็สามารถที่จะทานได้เพื่อควบคุมน้ำหนักแล้วไม่ให้โรคของเรานั้นเป็นแย่ขึ้นนะครับและถ้าโชคดีครับโรคที่ท่านเป็นอยู่อาจจะลดยาได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาตลอดชีวิตด้วยนั่นเองครับก็ถ้าใครสนใจก็พิมพ์สนใจเช่นกันครับแล้วก็จะมีรายละเอียดจากแอดมินส่งไปให้ท่านในทันทีนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย